ครับพี่ๆเล่มนี้เป็นมีดหมอใบขนาดห้านิ้วนะครับเป็นด้ามแกะที่สร้างเพียงห้าสิบเล่มนะครับเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของช้างทั้งหมดเลยเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ นะครับสัญลักษณ์ที่โค้ดเนี่ยก็นะครับก็จะเป็นอ่านี่ ก็จะเป็นสัญลักษณ์โอมนะครับตัวโอมนะครับเป็นสัญลักษณ์ขององค์พ่อพระพิฆเนศเหมือนกันนะครับอักขระก็จะเป็นนะครับพระคาถามหาอำนาจนะครับสร้างน้อยพี่ๆนะครับเล่มนี้เอาเล่มละ สี่พัน เป็นด้ามแกะนะครับเป็นด้ามแกะผมเอาเล่มละ สี่พัน พอ นะครับเอาเล่มละ สี่พัน นะครับด้ามแกะนะครับอ่าไลน์ผมอันนี้นะเบอร์โทรผมอันนี้นะครับนะครับพี่ผมซูมให้พี่ๆดูนะครับ งานแกะเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จคือองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับมวลสารปลุกเสกในไตรมาสหกสิบสามนะครับมีดนะครับ